สวัสดีครับผมลิ้มบักเอี่ยมชื่อนี้ป้อตั้งให้นะครับตอนนี้เราอยู่ที่ ปั๊มพีทีสาขาพระนครศรีอยุธยาบางปะหันนะครับ เราแวะมากินก๋วยเตี๋ยวเรือตอนเที่ยงกันนะครับน้องดีว่าเดินไปแล้ว นี่ครับดีว่าเดินไปแล้วครับ เราจะมากินก๋วยเตี๋ยวเรือใหญ่อาโกสาขาสองนะครับ สาขาสองที่พระนครศรีอยุธยาบางปะหัน โอเคนะครับ เข้าไปที่ร้านนะครับ นี่เลยครับ สั่งอะไรสั่งให้แม่ด้วยนะเส้นเล็กอ่ะ
แต่มันมีขนมจีนไง
เส้นเล็กน้ำ
แล้วแม่ไม่รู้กินเนื้อหรือกินหมู
อ๋อเนี่ยเดี๋ยวเราเดี๋ยวรอแม่แล้วกันของป้าเอากะเพราหมูตุ๋น
เอาน้ำเปล่าอะไร
หนึ่ง แล้วก็ ผัดไทยกุ้งสดหนึ่งโอเค
น้ำเปล่า
น้ำเปล่า หนึ่ง อาหารที่สั่งมานะครับกะเพราหมูสับไข่ดาว
เราตุนจะเค็มแบบนี้ไหมล่ะ
อันนี้อะไรนะขนมจีนอะไรน้ำยาอะไรเนี่ยน้ำยาป่าเหรอ ส่วนน้องดีว่าสั่ง อะไรนะ
ไม่ได้จำ
เส้นใหญ่
แต่น้ำตก
น้ำตกหมูอันนี้เส้นเล็กน้ำตกหมู ส่วนลิ้มบักเอี่ยมที่นี่พ่อตั้งให้สั่ง กะเพราหมูสับไข่ดาวและ ผัดไทยกุ้งสดยังไม่มา เดี๋ยวรอก่อนนะครับ กะเพราหมูสับไข่ดาวที่นี่ใส่เป็นหน่อไม้นะครับ นี่ดูดูดู อืม สูตรอยุธยา อร่อยสุดยอด ชิมแล้ว ใช้ได้ผ่าน ได้เวลากิน อื้อหือ ชิมขนมจีนหน่อย เป็นไงบ้าง อืม ก็ แบบนี้นี่นะไม่ได้นะ เดียว อืม
เข้าใจไหมลูกเดี๋ยวเขาจะหาว่าไม่มีน้ำใจนะรู้ป่ะ
กินต่ออร่อย <laughs> ชิมไม่ชิมแล้วกินแล้ว ตั้งใจกิน อือหือ หน้าตาผัดไทยกุ้งสด มาแล้ว กิน แยะเลย อืมสุดยอด โอเคผ่าน